สวัสดีค่ะฝ้ายนะคะ จากช่องต้นฝ้ายสายสมรอีกแล้วค่ะ วันนี้นะคะฝ้ายจะพามาชมเกรดรุ่นรถที่ยังคงเป็นรุ่นที่ยังขายดีอย่างต่อเนื่องอย่าง Hilux Revo ค่ะ วันนี้นะคะเป็นเกรดรุ่นตัว Smart Cab ยกสูงตัวเริ่มต้นค่ะ ตัวเริ่มต้นที่เรียกว่า Entry ค่ะ เกรดรุ่น Entry เนี่ยมีให้เลือก สอง เกียร์ค่ะ เป็นเกียร์ธรรมดาแบบ หก เกียร์ แล้วก็เกียร์ออโต้แบบ หก สปีดนะคะ วันนี้นะคะจะพามาชมในแบบรุ่นเกียร์ออโต้สีเทาดำนะคะ ราคาจะอยู่ที่ เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นสี่พัน บาทค่ะ เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นสี่พัน บาท สีขาวธรรมดาจะถูกลง เจ็ดพัน บาทค่ะ ก่อนอื่นฝ้ายขออนุญาตแนะนำในส่วนของโปรโมชั่นก่อนนะคะ โปรโมชั่นสำหรับเกรดรุ่นนี้เนี่ยนะคะ มีให้คุณลูกค้าสามารถเลือกได้ทุกคนเลยนะคะ ไม่ใช่เฉพาะลูกค้าเก่าหรือลูกค้า ยี่ห้อจากยี่ห้ออื่น ครอบครองรถที่เคยพูดมานะคะ ทุกคนเลยค่ะ สามารถฟรีดาวน์ได้เลยนะคะสำหรับเกรดรุ่นนี้ Smart Cab Prerunner เกรดรุ่น Entry ทั้งเกียร์ออโต้แล้วก็เกียร์ธรรมดา สามารถเริ่มต้นฟรีดาวน์ได้เลยค่ะ แล้วมาดูกันว่าแต่ละท่านเนี่ยการฟรีดาวน์นะคะ จะเลือกเป็นสีขาวธรรมดา หรือสีเมทัลลิกนะคะ ก็เดี๋ยวให้ฝ้ายคิดในส่วนของค่างวดนะคะ ต่างกันยังไง แล้วในการฟรีดาวน์ของลูกค้าเนี่ยบางคนสามารถไม่ต้องใช้คนค้ำได้ บางคนอาจจะต้องใช้คนค้ำแล้วแต่เงื่อนไขแต่ว่าฟรีดาวน์ได้เลยค่ะ อย่างที่สองนะคะ ลูกค้าเลือกดอกเบี้ยที่ต่ำสุดมากๆศูนย์กว่าๆเองค่ะ ไม่แพงเลยนะคะศูนย์กว่าๆไม่ถึงบาทนะคะ สอบถามฝ้ายมาดูว่าเท่าไหร่นะคะ หรืออย่างที่สามลูกค้าอยากจะได้แคมเปญอะไรเพิ่มเติมในเรื่องของการตกแต่งอุปกรณ์รายการแคมเปญต่างๆ โปรโมชั่นต่างๆ ให้รายการแถมกี่รายการก็สอบถามมาได้เช่นเดียวกันนะคะ สอบถามมาได้เช่นเดียวกัน อย่าลืมนะคะ ออกรถไม่ยุ่งยากค่ะ แค่คุณไม่มีเครดิตเสียมากจนเกินไปมาคุยกันดูนะคะ ฟรีดาวน์ได้ค่ะนะคะ มาเริ่มชมเกรดรุ่นนี้นะคะสำหรับ Smart Cab Prerunner เกรดรุ่น Entry หรือยกสูงในรุ่น Entry เกียร์ออโต้ราคา เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นสี่พัน บาทค่ะ เริ่มจากด้านหน้านะคะ ก็จะเป็นกระจังหน้าที่มีความโดดเด่นเรื่องโครเมียมล้อมรอบขนาดใหญ่นะคะ แล้วก็เน้นไปที่โลโก้โตโยต้านะคะ ที่เป็นโครเมียมอยู่ตรงกลางนะคะ ภายในเนี่ยจะเป็นกระจังที่เป็นดำเงานะคะ ออกแบบให้มีการเสียดทานของตัวลมนะคะ มีการต้านตัวลม มีการไหลผ่านของตัวลมที่เข้าไปในช่อง เข้าไปสู่ห้องเครื่องได้อย่างดี การระบายอย่างดีนะคะ ที่มีการออกแบบมานะคะสำหรับเกรดรุ่น Entry เนี่ยยังไม่มีไฟตัดหมอกแบบ แอล อี ดี มาให้ แต่เราให้โคมไฟแบบตัวท็อปท็อปมาให้เลยนะคะ เป็นโคมไฟแบบ แอล อี ดี แบบเต็มเต็มรูปแบบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์ ไฟเลี้ยวแบบ แอล อี ดี แล้วก็ไฟ daytime หรือไฟกลางวันแบบ light guiding นะคะ แบบ แอล อี ดี สวยงามมากนะคะ สีเทาดำนะคะ ราคาอยู่ที่ เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นสี่พัน บาท เป็นสีที่ขายดีค่ะสำหรับปีนี้มาสีเทาดำขายดีมากๆนะคะ กุญแจมีให้ทั้งหมด สาม ดอกนะคะ เป็นกุญแจรีโมท สอง ดอก เป็นกุญแจธรรมดา หนึ่ง ดอก กุญแจรีโมทเป็นแบบ jackknife key นะคะ ก็จะเป็นกุญแจแบบซ่อนพับอยู่ด้านใน นะคะ เป็นกุญแจรีโมทแบบซ่อนพับอยู่ด้านในนะคะ เดี๋ยวเชิญชมด้านข้างพร้อมกันค่ะสำหรับเกรดรุ่นนี้นะคะ อย่างที่บอกไปนะคะ เป็นรุ่นเริ่มต้นนะคะ เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นสี่พัน บาท เกียร์ออโต้นะคะ ได้ล้อแม็กที่เป็นล้อแม็กลายสปอร์ตเทาดำอ่าเป็นไม่ใช่เป็นรมดำนะคะ ออกเทาๆดำๆนะคะ แบบหกรูนะคะ สวยงามมากเหมาะกับตัวรถที่เป็น Prerunner นะคะ ที่เป็น Smart Cab ไม่ต้องไปเปลี่ยนอะไรเลยนะคะ ในส่วนของรหัสยางนะคะ จะอยู่ที่ สองหกห้าทับหกห้า อาร์ สิบเจ็ด นะคะ ลายแม็กเอยนะคะ ในส่วนของรหัสยางก็เข้ากับตัวรถมากๆเลยทีเดียวนะคะ แรงม้าสำหรับรุ่นนี้อยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้านะคะ ลูกค้าใช้ได้สบายๆกับเครื่องยนต์ สองพันสี่ ดีเซลนะคะ ช่วงเวลานี้นะคะ สามารถที่จะเอาตัวรถนะคะ ไปทำมาหากินนะคะ ไปต่อยอดได้นะคะ ก็ต้องเป็นรถ Smart Cab นี้เลยนะคะ ขนส่งต่อยอดจะไปต่อตู้ต่ออะไรหาเงินหาทองเพิ่มเติมได้เลยนะคะ แล้วก็ใช้ภายในครอบครัวนั่งภายในก็สบายๆไม่อึดอัดนะคะ กระจกมองข้างตัวรถนะคะ จะเป็นแบบโครเมียมด้านบนนะคะ แล้วก็จะเป็นดำด้านด้านล่างนะคะ แล้วก็มีรมดำสำหรับตัวไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะคะ มีคำว่า Hilux เป็นฟอนต์อยู่ด้านข้างนะคะ เป็นโครเมียมทั้งสองฝั่งนะคะ เกรดรุ่นยกสูงนะคะ จะมีบันไดข้างมาให้เราเรียบร้อยนะคะ ลูกค้าไม่ต้องไปติดตั้งเพิ่มนะคะ เป็นบันไดข้างที่ติดตั้งมาจากโรงงานแล้วเรียบร้อย มือเปิดประตูนะคะ จะเป็นมือเปิดประตูแบบดำเงาอ่ะขออภัยแบบโครเมียมนะคะ แบบโครเมียม เดี๋ยวฝ้ายจะเปิดฝั่งด้านข้างคนขับให้ชมนะคะ ว่าการจัดวางภายในเนี่ยเกรดรุ่นนี้เป็นยังไงนะคะ การเปิดช่องแคบนะคะ เปิดช่องแคบได้แบบหนึ่งร้อยแปดสิบองศาเลยค่ะอ่าแล้วก็ลูกค้านะคะขึ้นลงง่ายไม่ยากสูงจากพื้นเนี่ยมองด้านนอกอาจจะดูเหมือนสูงแต่เราใส่ในส่วนของตัวบันไดข้างเข้าไปให้จากโรงงานนะคะ ก็ทำให้ขึ้นลงได้ง่าย ลูกค้าเห็นช่องแคบไหมคะว่าช่องแคบเนี่ยมีพื้นที่นั่งในระยะที่การวางชันเข่าเนี่ยห่างจากเบาะด้านหน้าทำให้ผู้โดยสารในช่องแคบเนี่ยมีระยะการนั่งที่ไม่อึดอัดนะคะทำให้นั่งระยะทางไกลสบายๆมากๆเลยนะคะคอนโซลด้านหน้านะคะสำหรับเกรดรุ่น Entry เนี่ยมีหน้าจอมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะรองรับการติดตั้งนะคะระบบ T-Connect นะคะสามารถใช้งานผ่าน Apple CarPlay ได้ด้วยนะคะแล้วก็แอร์เนี่ยเป็นแอร์แบบ manual นะคะมีช่องเก็บของให้ด้านบนนะคะแล้วก็เป็น cool box สามารถตัดในส่วนของความเย็นเข้าไปเพื่อรักษาอุณหภูมิได้ด้วยนะคะแล้วก็ช่องเก็บของด้านล่างแยกกันนะคะแล้วก็จุดการวางแก้วน้ำต่างๆสำหรับ Hilux Revo เนี่ยก็ยังยังอรรถประโยชน์เยอะมากมายเหมือนเดิมนะคะเยอะมากมายเหมือนเดิมเลยนะคะสำหรับแผงประตูเนี่ยก็มีการจัดวางทั้งการวางแก้วน้ำขวดน้ำแล้วก็การตกแต่งแผงประตูแบบสีสีเงินนะคะสีบรอนซ์เงินสวยงามเป็นกระจกไฟฟ้าทั้งสองฝั่งนะคะกระจกไฟฟ้าทั้งสองฝั่งค่ะสำหรับเกรดรุ่นนี้นะคะฝ้ายจะบอกว่า เป็น Smart Cab ยกสูงตัวเริ่มต้นนะคะ ที่มียอดขายเนี่ยเข้ามาเยอะมากไม่ว่าจะเป็นเกียร์ออโต้หรือเกียร์ธรรมดานะคะ ลูกค้าออกได้ฟรีดาวน์ได้ทุกคนเข้ามาคุยกันว่าฟรีดาวน์เนี่ยผ่อนเท่าไหร่นะคะ เกียร์ธรรมดาผ่อนเท่าไหร่กี่งวด สี่ ปี ห้า ปี หก ปี เจ็ด ปีนะคะ แล้วต้องมีคนค้ำไหมเข้ามาคุยกันค่ะ เติมน้ำมันอยู่ด้านหลังซ้ายมือนะคะ เป็นดีเซลนะคะ ตัวยางเห็นไหมคะว่าการออกแบบยางกับตัว ตัวโครงสร้างรถที่มีการตีโป่งออกมาเพื่อรองรับหน้ายางแล้วก็ลายแม็กเนี่ยพอดีกับตัวรถเลยนะคะ ลูกค้าไม่ต้องไปเปลี่ยนอะไรมากนะคะสำหรับตัวยกสูงนะคะ จะมีคำว่า Prerunner หรือ ตัวช่วงล่างที่แนะนำนะคะ ว่าเป็นช่วงล่างปรับเปลี่ยนมาใหม่ที่มีความนิ่มนวลนะคะ ลดเสียงที่เข้าไปในห้องโดยสารได้ดีเยี่ยมเลยนะคะ แล้วก็การดูดซับนะคะ จากพื้นเวลารถวิ่งผ่านทางที่ขรุขระเนี่ยจะทำให้การกระแทกเข้าไปในห้องโดยสารได้น้อยมากนะคะ รับประกันเรื่องการขับแล้วนิ่มนวลมากขึ้นมากๆเลยทีเดียวนะคะ เป็น Super Flat Suspension นะคะมาดูในส่วนของด้านหลังนะคะ ด้านหลังเนี่ยอย่างที่บอกว่าไฟหน้าเนี่ยมีการปรับเปลี่ยนเพิ่มเติมให้ตัว Entry เนี่ยเป็น แอล อี ดี แบบ Full Option แล้วนะคะ ด้านหลังก็เช่นเดียวกันค่ะ เป็นแบบ แอล อี ดี อ่ามาดูใกล้ๆได้เลยนะคะ เป็นแบบ แอล อี ดี แบบ Light Guiding นะคะ ถ้าเกิดว่าลูกค้าเนี่ยมองเห็นในระยะกลางคืนเนี่ยจะสวยงามแบบมากๆเลย เป็นรถ ที่มีการใส่ Light Guiding เข้าไปที่ ไฟท้ายนะคะ เป็นเลขสามหันหน้าเข้าหากัน สวยงามเป็นพรีเมียมเหมือนรถระดับ Luxury เลยนะคะมือเปิดฝาท้ายนะคะ ก็จะเป็นแบบโครเมียมนะคะ เป็นโครเมียม มีไฟเบรกดวงที่สามให้ด้วยนะคะ และมีบันอ่าไม่ใช่บันไดขออภัย เป็นกันชนท้ายพร้อม สามารถที่จะเหยียบขึ้นไปกระบะท้ายได้เลยนะคะสำหรับตัวเกรดรุ่นยกสูงนะคะ หรือว่า Prerunner เราใส่กันชนท้ายมาให้อยู่แล้วนะคะ จากทางโรงงานโตโยต้าค่ะ ด้านหลังนะคะจะมีฟอนต์ให้อยู่ สาม จุดก็คือคำว่าโตโยต้านะคะ แล้วก็ด้านขวาก็จะเป็น Hilux นะคะ แล้วก็ Hilux Revo ที่เป็นฟอนต์อยู่ สาม จุดนี้นะคะสำหรับตัว Prerunner นะคะอ่ามาดูฝั่งด้านนี้กันค่ะ เห็นไหมคะว่าตัวยกสูงเนี่ยมีคำว่า Prerunner หรือยกสูง แล้วก็ในส่วนของช่วงล่างนะคะ นะคะอ่าเรามาดูกันนะคะว่า ตัวล็อตใหม่ที่ออกมาเนี่ยฉลองครบรอบอ่าหกสิบ ปี Anniversary ของทาง Toyota ก็จะมีสติกเกอร์มาให้นะคะ อ่าสติกเกอร์มาให้บ่งบอกว่าครบรอบ หกสิบ ปีนะคะ ทุกเกรดรุ่นของ Toyota Hilux Revo นะคะ ไม่ว่าจะเป็น สี่ ประตูตัวเตี้ยยกสูง Smart Cab ตัวเตี้ยยกสูง หรือว่ารถช่วงยาวตอนเดียว เราจะติดตั้งกระบะ liner มาให้อยู่แล้ว ในแคมเปญที่ฝ้ายทำให้ลูกค้านะคะ เป็นของแท้จาก Toyota รับประกัน สาม ปีหรือว่า หนึ่งแสน กิโลเมตรนะคะ มีความแข็งแรงทนทานมากค่ะ ติดออกจากศูนย์บริการของเราเลยค่ะ มาเริ่มชมจากภายในในส่วนของฝั่งคนขับนะคะ ในส่วนของฝั่งคนขับเนี่ยตัวเบาะเนี่ยเป็นเบาะผ้านะคะ ตัวเบาะเป็นเบาะผ้า แต่การออกแบบเป็นเบาะผ้าข้อดีของเขาคือหนึ่งเนี่ยเวลารถจอดอยู่ที่กลางแดดนะคะ หรือว่าจอดอยู่ที่ในจุดที่มีแสงแดดส่องแล้วทำให้เกิดความร้อนหรืออุณหภูมิที่สูงเนี่ยทำให้ผู้โดยสารนะคะ แล้วก็ผู้ขับขี่เนี่ย ทำให้เย็นไวมากขึ้นอย่างนี้ดีกว่านะคะ ก็จะร้อนน้อยกว่าเก็บความร้อนน้อยกว่าเบาะหนัง แต่อาจจะดูแลเนี่ยก็แล้วแต่ถ้าเราใช้ไม่ได้เหมือน ทำอะไรหกหรืออะไรอย่างเงี้ยใช้ระวังก็ไม่ได้หมายความว่าจะดูแลยากนะคะพวงมาลัยนะคะพวงมาลัยยังไม่ได้หุ้มหนังสำหรับเกรดรุ่น Entry นี้นะคะ จะเป็นพวงมาลัยแบบยูเรเทนแต่ว่ามี multifunction ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการสั่งการเกี่ยวกับหน้าจอนะคะ อยู่ฝั่งด้านซ้าย จะเป็นการสั่งการในส่วนของหน้าจอเรือนไมล์อยู่ฝั่งด้านขวานะคะ เรือนไมล์เป็นแบบดิจิตอลสวยงามมากเหมือนตัวท็อปเลยค่ะลูกค้า เป็นแบบดิจิตอลสวยงามมากเหมือนตัวท็อปสามารถตั้งค่าต่างๆนะคะ ผ่าน พวงมาลัย multifunction ที่เป็นปุ่มกดให้ได้เลยนะคะ สวยงามมากเลยจริง ๆนะคะ สวยงามมากเลยจริง ๆ แล้วจะบอกว่าเกรดรุ่น Entry เนี่ยไฟหน้าเนี่ยเป็นออโต้มาให้เราด้วย ก็คือมาพร้อมๆกันกับไฟหน้าโปรเจคเตอร์ที่เปลี่ยนเพิ่มเติมขึ้นให้แบบ แอล อี ดี แบบ Light Guiding นะคะ แล้วก็ใส่ออโต้เข้าไปให้เลยนะคะสำหรับเกรดรุ่น Entry คุ้มมากในราคา เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นสี่พัน บาทเกียร์ออโต้นะคะอ่าดูระบบเกียร์นะคะ เกียร์อย่างที่ฝ้ายบอกไปเบื้องต้นเมื่อกี้นะคะ เป็นตัวเกียร์ออโต้แบบ หก speed นะคะ แล้วก็มีส่วนในการที่จะ กดเพื่อสั่งการ Eco Mode แล้วก็ Power Mode ด้วยได้นะคะ สอง ปุ่ม ชอบประหยัดก็ Eco Mode ชอบขับขี่แบบตอบสนองแบบถึงใจก็ Power Mode นะคะ หน้าจออย่างที่บอกไปเห็นไหมคะว่า ลูกค้าได้หน้าจอมาแล้ว จากโรงงานนะคะ ไม่ต้องไปติดตั้งเพิ่มเป็นทัชสกรีนนะคะ สามารถเชื่อมต่อการเล่นผ่าน Apple CarPlay ได้ Bluetooth ได้ iPod ได้นะคะ ไม่ยุ่งยาก ตัวเบาะเป็นเบาะผ้าเป็นแบบ manual นะคะอ่าในส่วนของกระจกกระจกเป็นกระจกไฟฟ้าทั้งสองฝั่งนะคะ แล้วก็จะเป็นออโต้ฝั่งคนขับ สามารถล็อกกระจกได้นะคะ ฝั่งข้างคนขับ แล้วก็ใช้งานเฉพาะฝั่งคนขับ เป็นพับไฟฟ้า ปรับไฟฟ้านะคะ แล้วก็พับไฟฟ้า แล้วก็มี central lock นะคะ ที่ในส่วนของฝั่ง คนขับที่สามารถเลือกได้นะคะ แล้วก็จะบอกว่ารุ่นนี้เนี่ยเป็นตัวสตาร์ทกุญแจนะคะ สตาร์ทกุญแจสำหรับเกรดรุ่น Entry นี้นะคะอ่าติดใจเรือนไมล์มากสวยมากอ่ะลูกค้าสำหรับตัว Entry ได้เรือนไมล์แบบนี้มาแล้วนะคะ เหมือนตัวท็อปเลยนะคะ อ่าดูเพดานนิดนึงเพดานเนี่ยก็จะมีในส่วนของการที่จะ โหนขึ้นตัวราวโหนขึ้นตัวรถเนี่ยจะมีฝั่งข้างคนขับ ฝั่งคนขับไม่มีนะคะ แล้วก็มีจุดเนี่ยค่ะ ให้วางใส่แว่นอ่าให้ใส่แว่นได้ด้วยนะคะ เกรดรุ่นนี้ออกไปพร้อมในส่วนของการติดตั้งกล้องบันทึกภาพหน้ารถแท้จากโตโยต้าเลยนะคะรับประกัน สาม ปีหรือว่า หนึ่งแสน กิโลเมตร เป็นแคมเปญที่ลูกค้าสามารถเลือกได้ว่าต้องการแบบไหนนะคะ ก็แจ้งฝ้ายเพิ่มเติมได้เลยค่ะสำหรับเกรดรุ่นนี้นะคะ อย่างที่บอกไปโปรโมชั่นมากมายนะคะ ลูกค้าลูกค้าไม่ต้องกลัวที่จะออกรถนะคะว่าอุ้ยรถ Hilux Revo คันใหญ่ๆเนี่ยมันออกยากไหมนะคะค้าขาย พนักงานบริษัทไม่ต้องประจำก็ได้ อายุงานสองปีก็ได้ หรืออายุงานไม่ถึงสองปีก็มาคุยกันนะคะอ่าหรือว่าทำสวนทำนาทำไร่ เอารถไปใช้ต่างจังหวัด อ่าเป็นพ่อค้าแม่ค้าทุกอาชีพสามารถออกรถได้นะคะ สามารถออกรถได้ค่ะ ลองเข้ามาถามเข้ามาคุยกับฝ้ายก่อนว่าเป็นยังไงต้องใช้เอกสารอะไรบ้างนะคะ ขออนุญาตตอกย้ำโปรโมชั่นอีกหนึ่งครั้งค่ะ สามารถฟรีดาวน์ได้เลยนะคะสำหรับเกรดรุ่น Hilux Revo Smart Cab Prerunner นะคะ เกรดรุ่น Entry เกียร์ออโต้และเกียร์ธรรมดาฟรีดาวน์ได้เลยสอบถามมาว่าผ่อนกี่งวดผ่อนเท่าไหร่นะคะ แล้วก็สามารถที่จะไม่ค้ำได้ด้วยในบางกรณีนะคะ อายุงาน สอง ปีเนี่ยไม่ค้ำได้ เจ้าบ้านไม่ค้ำได้นะคะ หรือคนเคยครอบครองมารถครอบครองมารถขออภัยครอบครองรถมาแล้ว สอง ปียี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ ก็สามารถที่จะไม่ค้ำประกันได้เช่นเดียวกันค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะฝ้ายเคยพาชมสำหรับตัว Prerunner Smart Cab Entry ไปแล้ว วันนี้พามาชมในสีเทาดำและในรุ่นออโต้นะคะผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขอโทษ แล้วก็ขอประทานอภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ฝ้ายในคลิปต่อไปด้วยนะคะ แล้วก็ กดไลค์คลิปนี้ด้วยนะคะ ขอบคุณที่เข้ามาชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สอบถามฝ้ายมาได้ในลิงก์ไลน์ที่ฝ้ายจะแปะไว้ให้ ด้านล่างนะคะ แล้วก็เดี๋ยวฝ้ายจะแปะ ไอ ดี ไลน์ไว้ให้ สอบถามเข้ามาได้เลยนะคะ เดี๋ยวฝ้ายทำในส่วนของโปรโมชั่นที่ถูกใจโดนใจลูกค้าให้นะคะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย